สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูสินค้าสั่งพิเศษนะคะ สินค้าชิ้นนี้ก็จะเป็นโต๊ะค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือช่างเขากำลังเตรียมงานเพื่อขึ้นประกอบเป็นขาโต๊ะนะคะ และโต๊ะตัวนี้ลูกค้าได้เลือกเป็นขาเหล็กกล่องค่ะ ในกรณีสินค้าสั่งพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะทานข้าว หรือว่าโต๊ะบาร์นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกขาได้นะคะ ขาจากทางร้านจะมีให้ลูกค้าเลือกเป็นสองแบบ จะมีเป็นขาเหล็ก แล้วก็ขาไม้ค่ะ ถ้าเป็นขาไม้จะมีให้ลูกค้าเลือกเป็นสองแบบ จะเป็นขาไม้แบบกล่องและขาไม้แบบแผ่นค่ะ หรือลูกค้ามีแบบของขานะคะ สามารถส่งแบบให้กับช่างเพื่อประเมินก่อนได้ค่ะ ต้องการสั่งสินค้าพิเศษทักหาแอดมินเลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะแจ้งรายละเอียดให้กับลูกค้า ช่องทางการสั่งซื้อก็จะเป็นที่เพจพิศเพือง เพจเคดาร์ ไอ จี พิศเพือง ไอ จี เคดาร์ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ